สวัสดีค่ะปุ๋ยแล้วก็สาสลาดพินค่ะคือปุ๋ยนะคะ,นนะ,คะ,คะ,คะเคยป่วยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกตามมาที่ต่อมน้ำเหลืองระยะสุดท้ายแล้วมาต้นปี58นะคะจากนั้นปุ๋ยก็หายค่ะหายเลยนะคะคือค่าเลือดป็นถุงปรากฏว่าอยู่มาวันเนึ่งช่วงปลายปี62นะคะ อุยรู้สึกว่าอุย๋ยทานอะไรไปแล้วก็อืดแล้วก็แน่นท้องไปหมดเลยในขณะนั้นก็มีอาการอ่อนเพลียไปด้วยนะคะก็คือแบบเหมือนกับว่าเราเป็นคนเหนื่อยง่ายะคะ่ะเหนื่อยมา,มากขึ้นกว่าเดิมจากที่เคยคิดว่าตัวเองหายแล้วแข็งแรงมากเลยะคะคุณหมอคนอนซัลล์อครั้งถัดมาคุณหมอตรวจเลือดคะ่ะผลเลือดออกมาว่าค่าเลือดอุ้งแผลควและผลเลือดที่ออกมาคือข้ามค่า ตับอุ่ยสูงขึงมากค่ะก็คือคุณหมอก็เลยสั่งคุณาตาซาวปรากฏว่าคุณหมอนะฟังผมอุ๋ยก็รู้สึกแย่มากที่สุดในชีวิตผลออกมาว่าอุ๋ยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายหาแพร่กระจายแล้วลุกลามาที่ต่อมน้ำเหลืองที่ท้องแล้วก็เต็มเต็มท้องเลยค่ะ ที่สำคัญแจ็คพอตคือเข้ากระดูกด้วยวันนั้นอีกผู้ตามตรงนล้นะคะกอ็อุ๋ยขอหุนคิดว่าอุ๋ยจะไม่มีชีวิตต่อไปแล้วก็คือแบบเหมือนแปลว่ามันไม่เหลืออะไรแล้วค่ะแค่ฟังผลเพราะว่าเท่าที่อุ๋ยสัมผัสกับผู้ป่วยอยู่กับคุณหมอมาคือส่วนมากคนที่เป็นประเด็นตับนะคะค่าไตก็สูง ตายค่ะตอเต่านะคะอุ๋ยที่ติงนี่มาตลอดคือผลิตภัณฑ์เหตสองดอกไม้นะคะที่มีพี60ค่ะทําให้อุ๋ยรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นเส้นได้บางๆสําหรับตัวอุ๋ยนะคะว่าเขาจะช่วยอะไรเราได้บ้างเพราะในวงการแพทย์ตับก็คือตาย,อยกินก็ตายในกิ่ก็ตายอุ๋ยคิดแค่นี้แต่พอผ่านผลิตภัณฑ์ ตัวนี้ไปนะคะจากท้องอุ๋ยที่ใหญะะเเนนะะ่เหมือนคนท้องมานะคะมะเร็งตับเก้าเดือนนะคะเหมือนคนท้องเก้าเดือนท้องมันยุบลงภายในหนึ่งอาทิตย์จากที่มี้กินผลิตภัณฑ์ไปนะคะซึ่งหลังจากนั้นมาคุณหมอต้องคอนเซิลทุกอาทิตย์เพราะมันเป็นเคสถือว่าเคสเร่งด่วนนะคะมะเร็งตับระยะสุดท้ายคือมันลุกรามไปหมดแล้วคุณหมอต้องรีบรักษาประมาณนี้นะคะก็คือคุณหมอให้เคมีให้เคม,ม,ม,มีหนึ่งเข็มคะ่ะอุ้ยจะบอกว่า ปุ๋ยผ่านการเคมีฉายแสงมาแล้วปุ๋ยรู้ดีว่าการเคมีฉายแสงมันแย่มากมันทําลายเซลล์ที่ดีของเราด้วยมันไม่ได้ฆ่าเ,เฉพาะมะเร็งแต่มันทําลายเซลล์ที่ดีของปุ๋ยด้วยครั้งที่แล้วอุ๋ยเป็นมะเร็งหลังโกงถุงรำมาที่ต่อมน้ำเหลืองหมอให้เซนเลยค่ะว่าุ๋ยจะดับตาจะท่ามลิ้งไม่รับรู้รสและต่อม,มน้ําลายไม่มีทั้งสองข้างและนันนี้ปุ๋ยไม่มีต่อมน้ําลายแล้วปุ๋ยจึงตัดสินใจไม่ทําเคมีค่ะปุ๋ยลองตัดสินใจ ก็คือลองทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูอย่างเดียวเลยนะคะจากค่าไตท,ที่พุ่งขึ้นสูงปีเกอจนคุณหมอจะไป้อกไตอุ๋ยไม่ไปหาหมอสองอาทิตย์เอาชีวิตตัวเองเป็นเดิมพันเลยค่ะอุ๋ยคิดว่าลองดูค่ะเพราะว่าค่าเลือดมันเริ่มลดลงถ้าเกิดเราไม่ต้องฟอกไตมันจะดีต่่อไหมแต่ อีกใจหนึ่งก็คิดว่าถ้าตายไวยหรือก็าตายไวยอีกต่อมาทิดหนูไปพบคุณหมอค่ะผลเลือดที่ออกมาคืออุ๋ยไม่ต้องฟอกไต,ตแล้วค่ะอุ๋ยก็ดีใจนะคะนั่นคือความหวังแรกเลยค่ะที่ทำให้อุ๋ยรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เจ๋งดีจริงมีผลิตภัณฑ์แบบนี้อยู่ในโลกนี้ด้วยเหรอไม่แค่นั้นค่ะอุ๋ยทานไปไม่ทันถึง สองเดือนเลยค่ะแค่เดือนกว่าเองนะคะผลเลือดล่าสุดถ้าเลือดถึงเป็นปกติแล้วค่ะก็ขอส่งต่อบุญให้กับทุกทุกคนแล้วก็เป็นกําลังใจให้กับผู้ป่วยมะเร็งญาติของผู้ป่วยมะเร็งนะคะขอให้ทุกข่านมีกําลังใจค่ะเพราะว่าตัวหุ๋ยเองอุ๋่ก็ยังฟังเท้าับคไปหมอ ต่อให้ค่าเลือดเราเป็นปกตินะคะเราเป็นโรคมะเร็งไม่ใช่โรคไข้หวัดที่แบบว่าเจ็ดวันแล้วหายตอนนี้ขุยใช้ชีวิตปกติได้ท,ทั้งทั้งที่ขุนยังมีสายเต็กหรือที่หน้าท้องนะคะเพราะว่าขุยต้องให้อาหารทางสายแต่ยางเส้นนี้ค่ะก็อยู่กับขุยมาตลอดเป็นกําลังใจให้สําหรับคนที่ใช้ปากกินนะนะคะปุยก็เป็นกําลังใจให้ะคะ่ะว่าคุณยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าขุยเยอะค่ะขอบคุณค่ะ